ชีวิตกู ไอ้ตะ ทำอะไร
ไส้เดือน
ไส้เดือนขุดไปทำอะไร
ขุดไปตกปลา
ฮะ ขุดไปตกปลา และไอ้เนี่ยน่ะมันไปทำอะไรมา
ไปเล่นขี้ดินโคลนตรงนู้นมา
อ้าว
ลงไปเล่น
ไปเล่น ลงไปเล่น
ใช่
แล้วหนูล่ะ
หนูไม่ได้ลง
หนูไม่ได้ลง
ใช่หนู
หนูไม่เลอะเลยใช่ไหม
ไม่เลอะ
อ๋อไม่เลอะเลย ลุกขึ้นดิ ไม่เลอะเลย หันหลัง ไม่เลอะเลย ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เหลือไอ้เต้าคนเดียว
เลยเต้าคนเดียว
ใช่ เต้ามอมแมม
ไอ้เต้ามอมแมม
เยอะมากเลย
แล้วหนูล่ะ
หนูก็มอมแมม
อ้าว